หาส้มตำกินปากซอยนี่ว่ะ
โอ้ยอยากกินในตอนที่ป่านนี้ร้านลงก็ปิดหมดแล้วล่ะ
ก็อยากกินนะ
อ้าวแม่ลินค่ำค่ำมืดมืดๆนะมานั่งคนเดียวทำไมเนี่ยฮะ แล้วดูสิไออย่างเงี้ยมานั่งตากน้ำค้างอีก โอ้อืมอ่ะ จิบน้ำซะหน่อยนะ ไออย่างเงี้ย คอแห้งแย่เลย
แล้วค่ำมืดป่านเนี้ยทำไมไม่รีบไปนอนพักคะพี่ลิน เพิ่งกลับโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ จะต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวไข้กลับกันพอดี
เออ นี่แม่ลิน แล้วไอลีนน่ะมันยังไม่กลับอีกเหรอ ฮะ โอ้ยนี่มันเหลือเกินจริง ๆ นะ ดูที่นะแม่มันป่วยขนาดเนี้ยนะมันยังไม่ยอมอยู่ดูแลเลย
อืม
ลูกฉันน่ะงานก็ยังไม่เสร็จจ้ะ
อ๋อ
โอ๊ยงานอะไรนักหนา ทิ้งแม่ที่กำลังป่วยอยู่อย่างเงี้ยไม่ไหวเลย
อืม
พี่ลินเรียกมันกลับมาเถอะ
นั่นน่ะสิเนาะ
ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนจ้ะ
โอ้นี่ดูสิตัวนี่ร้อนจีเลย อืม
เออหาอยู่หายากินซะนะพี่ลินนะ
นี่น่าสงสารจริง ๆ เลยนะ ดูสินี่ขนาดป่วยขนาดเนี้ยนะ ยังต้องอยู่คนเดียวเลย แล้วลูกนะมันช่างใจดำได้จริง ๆ มันทิ้งแม่มันได้ลงคอ เนี่ยนะเขาว่ามีลูกคนเดียวมันก็อย่างนี้แหละเธอ
นั่นสิ ไม่เหมือนพี่นี่ มีตั้งเจ็ดคน
อ้าวฉันว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมน่ะ ดูไหมดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ความจริงนี่ลีอ่ะไม่ได้ทิ้งแม่มันหรอก
เหรอ
มันไปเป็นเมียน้อยเสียที่กรุงเทพน่ะ
เหรอ
อืมหาเงินมารักษาแม่มันน่ะ
อุ้ยตายตาย นี่มันก็ตันยูจริง ๆ เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกของฉันนะ ฉันไม่ยอมให้มันไปทำอย่างนี้เด็ดขาดเลยละ
ก็นั่นน่ะสินะ
นะงานอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะดีๆอ่ะทำไมไม่ทำก็ไม่รู้ทำอย่างเงี้ยเอาอายขายที่หน้าชาวบ้านก็หมดเลยโอ้ยขายที่หน้าว่ะ
ใช่ ไม่รู้จักทำดูสิ ใช่งาน อีกเยอะแยะ ใช่
เนาะไม่ไหวโอ้เนี่ยแล้วแม่มันก็อยู่คนเดียวนะนี่นะไม่มีคนจะดูแล ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาใคร
คุณตรียังไม่ลงมาอีกเหรอฮะเอียด ไปเชิญลงมาสิ
ค่ะ
ลูกจ๋า นี่มาทานอะไรก่อนสิคะ
อ๋อคือ เดี๋ยวผมจะรีบออกไปทำงานครับ
โอ้ตายจะรีบไปไหนทำไมกันฮะ นี่ลืมแล้วเหรอจ้าว่ากฎระเบียบของบ้านนี้จะต้องรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน เมื่อคืนลูกก็กลับดึกทีหนึ่งแล้วกฎระเบียบที่แม่ตั้งเอาไว้เนี่ยเสียหมดแล้วต่อไปนี้จะปกครองคนได้ยังไงฮะ
เออครับ คือว่าผมเป็นห่วงงานมากเลยครับคุณแม่ช่วงนี้ผมถึงต้องโหมงานหนักครับขอโทษด้วยครับคุณแม่อย่าโกรธผมนะ
เออนี่ไอ้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ก็ช่างมันเถอะนะจ้าลูกจ๋า แต่ว่าเราต้องรักษาความเป็นผู้ดีเอาไว้เข้าใจไหมลูกเออว่าแต่ว่าวันนี้ลูกจะกลับดึกอีกหรือเปล่า
ครับ
จะกลับกี่โมงจ๊ะฮะอะไร
วันนี้คุณหญิงดาราวดีเชิญครอบครัวเราไปดินเนอร์ที่บ้านท่านทุกคน
นี่แล้วทำไมเพิ่งมาจะมาบอกฮะ ไม่ไม่ไม่บอกอะตอนที่มันใกล้จะไปงานล่ะคะ
ก็เปิดโอกาสให้ผมพูดที่ไหนนะไม่มีตรง
อะไรแสดงว่าฉันพูดมากจนคนไม่มีโอกาสที่จะพูดเลยเหรอฮะ
หนูเล็ก หนูเล็กไม่ไปนะคะ
นี่ไม่ไปไม่ได้นะหนูเล็ก เพราะคุณหญิงเนี่ยไม่ได้เชิญเราไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องไปให้คุณหญิงเจอหน้าพร้อมหน้ากันหมดทุกคนเข้าใจไหมลูกเออว่าแต่ว่านี่คุณคุณหญิงเนี่ยเชิญใครบ้าง มีแขกใครบ้าง แล้วเราจะต้องแต่งตัวยังไง งานหรูไหมแล้วกี่โมงคุณเซ็ตไว้หรือยังฮะอะไร
มีแต่ครอบครัวเราเท่านั้นเองไม่มีคนอื่น ฟังฝ่ายด้านคุณหญิงก็ควรจะมีคุณหมอ มีหลานสาวท่าน แล้วก็อาจจะมีนายดนุด้วยเท่านั้น
อุ้ย มีพี่ธนูด้วยเหรอคะ
หนูเล็ก
อย่างนี้ เออคือ คือว่าหนูเล็กจะให้พี่เขาช่วยแนะนำเรื่องวาดรูปนะคะ หนูเล็กต้องทำรายงานส่งค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าผมมาไม่ทันเวลานัดหมายนะครับ ก็ให้ออกไปก่อนได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะนั่นหมายถึงว่าผมมาไม่ได้
อ้าวทำไม
เฮ้ยไม่ได้นะ งานนี้แกเป็นคนสำคัญเลยเพราะว่ารู้ว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณหญิงท่านอยากให้หลานสาวท่านมีเพื่อน
อ้าว
เพราะฉะนั้นแกต้องไปให้ได้ นี่เป็นคำสั่ง
เออจริงๆนะหลานสาวคุณหญิงนี่สวยไหมคะคุณพ่อ
ตายหนูเล็ก จะไม่สวยได้ยังไงจ๊ะ ในเมื่อลองเป็นทายาทของผู้หญิงแล้วแล้วก็ไอ้แสงเงินแสงทองเนี่ย มันต้องสาดจับตัวสวยไม่สวยเนี่ย มันก็ต้องสวยอยู่วันยังค่ำนะเข้าใจไหมลูกไม่น่าถามเลย
คุณคุณพ่อครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ กับแค่เด็กคนเดียวเนี่ย จะบังคับให้ผมขาดงานใช่เหรอครับ
นี่นายตรีถ้าหากว่างานนี้แกไม่ไปนะเลิกพูดกันเลยนะ เงินดาวเงินเดือนเนี่ยงดหมดแล้วไม่ต้องมาขออะไรจากฉันอีก เข้าใจไหม
คุณพ่ออะโอ้
แม่นะครับกลไกบ้านนี้ อื้อหือเงียบกลิ่นมาเลยอ่ะ โอ้โหปลื้มใจอะเต้หรือว่าแฟนเพิ่งคอเราสลับมาบอกเลิก
ป่า ไอ้บ้า
เลิกแล้วค่ะ
เลศ
อืม
คนกำลังเคิมๆอยู่ตักข้าวมาดิหิว
อ้าว พี่น้องเหรอนึกว่าอิ่มอกอิ่มใจอะไรเงี้ย
เสียลมณ์ ตักข้าวมาเดี๋ยวนี้นะ
อืมเอากี่บาท
เอาหมดหม้อเลย
โอ้โหแค่นี้พออ่ะ
หิวอ่ะ เอามาอีกเอามาอีก
อ่ะ จะไงจะกินไปพูดไปแล้วข้าวเต็มปากในละครไหมหรือหรือ
โอ้เนาะแกนะ พูดฉันเลยได้คิดเลยเนี่ยทำไมในละครเนี่ยนะ
ทำไมเหรอ
มันต้องให้คนใช้กินข้าวอะมูมองด้วยวะฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็ นั่นเหรอคืออืมอืม
นี่นี่ ฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าแกยิ้มดีใจอะไรมาเว้ย
อืมเพราะวันเนี้ยแฟนฉันจะมากินข้าวที่นี่
บ้า แกจะเอาแฟนเข้าบ้านผู้หญิงไม่ได้นะเว้ยปนวนรู้ด่าตายเลยเผลอๆโดนไล่ออกด้วย
ใช่ นั่นน่ะเลย
เออ โอ๊ยเบื่อ ไม่ใช่ วันนี้คุณตรีทศลูกชายคุณทศพรจะมากินข้าวที่นี่ คุณหญิงท่านเชิญทั้งครอบครัวมากินข้าวเย็นจ้ะ
โอ้ยเนี่ยนะข่าวใหญ่ เขารู้กันตั้งเมื่อคืนนี้อยากทำกันนี่กันได้เว้ยเขาไม่มองคนอย่างแกให้เสียลูกตาหรอกเว้ยเขาทั้งหล่อทั้งสูงสักปานนั้นน่ะ
เออ คนเราถึงไม่มีสิทธิ์จะคิดหวัง แต่ก็ยังมีสิทธิ์จะคิดถึง
ไม่ใครกระดูกใครกระดูกมาใครกระดูกหรือว่ามันข้าวมันบูดอะไรแบบไม่ใช่แกไปจำอะไรเสียวๆมาอย่างนี้ฮะคุณตีคุณเตยอะไรอะคนนอก นี่คนใกล้ๆเนี่ยแกไม่ดูเหรอคุณนุเอ้ยหล่อจะตายของเอ้ย
คุณนุ่นเหรอจะตายคุณนุ่นดุจะตายโอ้วันวันๆไม่เห็นพูดกับใครเลย นั่งน้ำลายบูดวาดรูปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอเขาเรียกว่าหล่อแต่ไม่มีเสน่ห์ต้องคุณติโต
แล้วแบบฉันเนี่ยเขาเรียกเราแบบไหนอ่ะ
อย่างแกนั่นเหรอเขาเรียกว่าหล่อซะไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรหล่อเลยไงล่ะ
ทะลึ่งแล้วป้าทะลึ่งแล้ว
นี่นี่ลาม
เล่นด้วยแล้วล่ะ
จริงอ่ะจริง เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จฉันต้องไปขอไปเซ็ตผมปากซอยหน่อยนะนะจ๊ะนัดแสงนะจ๊ะ เพราะว่าต้องแบบเอาแบบพองๆอ่ะเอาสวยๆเรียบๆนะฉีดสเปรย์ด้วย คุณตรีทศมาเห็นจะได้ชื่นใจ
อ้วกเลย
เป็นอะไรกันนักหนา
เริ่มข้าวมื้อนี้บูดบูดเยอะนะเนี่ย
ฮะ
นี่นี่นี่
แหม
แต่ฉันห่วงอยู่อย่างเดียวว่ะ
ทำไมเหรอครับป้าแสงจะไปไปเซ็ตผมกับเขาด้วยเหรอครับ
บ้า ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ฉันห่วงนางเอกตัวจริง
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัวว่าคุณหนูเธอเนี่ยนะ จะไม่รู้ว่ามีใครมาดูเธอ เนี่ยกลัวจะทำอะไรเปิ่นๆแปลกๆเออคนอื่นเขาจะรับไม่ได้
เออเออเออ มีเสร็จ
เออ ใช่
มีเสร็จ
ไม่หรอกครับ ป้า
ก็นั่นน่ะสิ
ระดับ ทายาทคุณหญิงนะครับทำอะไรเนี่ยก็คงน่ารักน่าเอ็นดูไปหมดนะครับลองเป็นผมเลยครับ ถ้าทำอย่างนั้นไปเนี่ย
คงต้องไปจับแย้เหมือนเดิมอะ
เฮ้ยทำไมเอ็งทำเสียงหล่อจังเลยวะ อืมไม่อ้วกตัวเองเหรอคราวเนี้ยทำไมไม่อ้วกตัวเอง เลดอ้วกอุ้ยปรัชญาปรัชญาแล้วมาลงแย้เนี่ยนะ อืมมาจับแย้ อรุณสวัสดิ์จ้ะหลาน หลับสบายดีไหมจ๊ะ
สบาย
อ้าว กาแฟฉันล่ะ
โอ้ว้ายพลันลืมเจ้าค่ะ ขอโทษเจ้าค่ะ
นวลไปไหน
ไปซื้อของสำหรับเย็นนี้เจ้าค่ะ
อะไรกัน นวลไม่อยู่คนเดียวนะ ของของฉันลืมหมดเลย กาแฟนี่กินอยู่ทุกๆเช้าใช่ไหมแล้วลืมได้ยังไง อย่างนี้มันน่าโมโหไหมฮะ
ค่ะ
แล้วยังจะยืนเฉยอีกทำไมไม่ไปรีบชงมาล่ะ
พี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง คุณยายอยากทานกาแฟใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดียนไปทำให้นะคะ
โอ๊ยคุณหนูเดือนไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเพลินทำเองค่ะ
โถพี่ให้เราทำเถอะเชื่อใจเราเราทำได้ เพราะเรานะอยากชงกาแฟให้ใครกินมาตั้งนานแล้วเหรอพี่นะให้เราไปทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกทำไมหลานเดือนอยากจะชงกาแฟให้ยายล่ะจ๊ะ
โถคุณยายคะคุณยายไม่เคยเห็นในทีวีเหรอคะเวลาที่เขารักใครชอบใครนะเขาก็อยากจะชงกาแฟให้กิน ยิ่งรักมากนะคุณยายเขาก็ชงให้กินรักมากรักทั้งวันชงทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> ยายนึกออกแล้วยายเคยเห็นเหมือนกัน อ่ะงั้นลองไปชงให้ยายกินหน่อยสิ ยายอยากจะดูซิว่าฝีมือเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะคุณยายคุณยายรับรองนะอร่อยคุณยายก็แป๊บนะคะ
จ้า อ้าวหนู
วันนี้ดูคุณย่าแจ่มใสจังเลยนะครับ
แหม วันนี้ดีจังเลยหลานหลานๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แหมนุอะมากินข้าวเช้าอย่างนี้นะ ย่าชอบมากเลยรู้ไหมจ๊ะ ธรรมดาเนี่ยนะย่าเห็นนุเอาแต่เขียนรูปอย่างเดียว ไม่เคยมากินข้าวเช้ากับย่าเลยนะ อย่างเงี้ยดีจังเลยจ้ะ
ครับ ก็นึกเป็นห่วงคุณย่านี่ครับ
อืมเป็นห่วงย่าเรื่องอะไรกันจ๊ะ ย่าเนี่ยสดชื่นแข็งแรงแล้วก็แจ่มใส หมอตุลบอกย่านะว่า ย่าเนี่ยแข็งแรงที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมานี่เลยนะลูกนะ
ใช่แล้วถูกต้อง
อ่ะมาพอดี
สวัสดีครับคุณหญิงครับ
จ้า
ตอนนี้คุณหญิงเนี่ยแข็งแรงมาก สามารถวิ่งผลัดสี่คูณร้อยได้สบายๆเลยคุณนุ
นี่หมอตุลเดี๋ยวทานอาหารเช้าด้วยกันนะจ๊ะ
ครับ โอ้จริงๆเรียบร้อยมาแล้ว แต่ได้อีกนิดก็ก็ก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> โอ้คุณหญิง วันนี้คุณหญิงดูผ่องใสแจ่มใสมากเลยครับ
อย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ครับแหมนี่หน้าไม่ค่อยใช้บริการผมเลยช่วงนี้ เอ๊ะหรือว่าจะได้ยาดี ยาดีใช่ไหมครับ ยี่ห้อหลานยายไงครับ
อ๋อ
แง่แง่
ก็เป็นไปได้จ้า
ขอบใจจ้ะ
ไหนกาแฟ
เออจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
เป็นไงคุณยายฝีมือเดือน
อืมเออจ้าจ้าดี แต่คราวหลังเนี่ย หลานเดือนใส่น้ำตาลแค่ ช้อนเดียวพอนะลูกนะ
โอ้โหคุณยายคะช้อนเนี่ยมันจะไปหวานมันได้ยังไงคุณยาย สูตรของเดือนนะจะให้อร่อยสามช้อนเด็ดค่ะ
หวานสิ คุณคุณพระช่วยตายแล้วตายแล้วคุณหนู
ฮะ
คือคุณหญิงเนี่ยจะทานของหวานมากไม่ได้นะคุณหนูนะเพราะน้ำตาลเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนที่สูงอายุอย่างนี้ทีหลังอย่านะครับ ไม่เอานะนะอ่าโอ้โหสามช้อน
เออขอโทษค่ะ ทีหลังเดือนไม่ทำแล้วค่ะ
อ๋อทำทำเถอะจ้ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอ่อเดี๋ยวไปลองชงให้ยายใหม่ได้ไหมจ๊ะ นะ
ได้ค่ะคุณยาย
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฮะถ้าไม่รังเกียจนะฮะแก้วแก้วนี้ผมผม
เอ้าจะกินต่อฉันเหรอ
ไม่เป็นไรฮะ ผมผมไม่ถือฮะหวานหวานผมชอบครับ อืม
เออ นี่หมอตุล
อืม ดีรสชาติใช้ได้
ดนุ เย็นเนี้ย อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันนะจ๊ะ เพราะว่าฉันเชิญครอบครัวคุณทศพรมา
ดีฮะ
อยากจะให้เด็กๆ เนี่ยได้รู้จักกันไว้ เผื่อต่อไปภายภาคหน้าจะได้เป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ
อ๋อ
นะลูกนะ
เอ่อคือเย็นนี้นุกจริงๆแล้วต้องไปงานเปิดนิทรรศการภาพถ่ายของเพื่อนนะครับ ก็ต้องไปช่วยเขานิดหน่อย
โอ้เสียดายอะลูก
แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับน้ำหมอตุ่นนะเพราะยังไงผมก็รู้จักทุกคนอยู่แล้วอะครับ
อืม
ขาดผมไปคนหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกครับ คุณย่า
อื
อืม เล่นอย่างนี้นะ
ม หมอตุลแต่ว่าหมอตุลห้ามปฏิเสธนะ
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับแหม่จะปฏิเสธได้ยังไงใช่ไหมครับ <laughs> ที่จริงอะผมหาเรื่องแบบ แก้ตัวไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ ที่สำคัญอาหารบ้านนี้อร่อยมาก โอ้ใครจะปฏิเสธลงครับ มื้อกลางวันนี้ผมทานให้น้อยๆเลยอะท้องมันจะได้ว่างๆเผื่ออาหารเย็นนะฮะ เราต้องรับปากไปด้วยต้องเจอครอบครัวนั้นใช่ไหมฮะ
อืมดูพูดเข้า
แต่กาแฟมาแล้วค่ะ
แล้วจ้าอ้าวไหนลองดูหน่อยซิ
ครับช้อนเดียวนะน้ำตาล
ต้องอย่างนี้สิจ้าอร่อยจริง ๆ เลยจ้ะขอบใจมากนะลูกนะ
โอ้โหอร่อย แลกแลกกันนะครับคุณหญิงครับไม่ต้องฮะ ผมผมมีแล้วผมชอบหวาน